นะ
พร้อมไหมครับ
อ่าพร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วก็สามสองหนึ่งไปเลยพี่
อ่ะสิ้นสุดการรอคอยแล้วครับสำหรับที่อยู่ด้านหลังผมนี้นะครับนี่คันนี้เลยครับเจ้า All New Triton ใหม่ล่าสุดนะครับเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อยี่สิบหกนี้นะครับอ่าวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาเจาะลึก ออปชั่นดีไซน์รอบคันนะครับแล้วก็ออปชั่นรอบคันเลยภายนอกภายในนะว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะครับสำหรับ คันที่รีวิวคันนี้ก็เป็นเจ้า สี่ประตู สี่คูณสองนะขับสองตัวอัลต้านะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับอ่ะเดี๋ยวพาดูดีไซน์ด้านหน้าก่อนนะครับอ่ะทางนี้เลย ไฟหน้า นึกว่าคาเยนนะ เป็น แอล อี ดี นะครับสาม สามดวงนะ กลางคืนหล่อมากนะสามดวงเลยหนึ่ง สอง สามนะ ตัดหมอก แอล อี ดี สว่างมากสว่างจ้าเลยนะตัวนี้ก็เป็น Daylight นะเป็น แอล อี ดี เหมือนกัน นะครับกระจังหน้าขนาดใหญ่ กล้องซ่อนมาเล็กๆนะครับสวยงาม โลโก้นี้เป็นออปชั่นตกแต่งเสริมนะตัวนี้นี่โลโก้นูนมิตซูบิชินะครับมีมาให้เลยกระจังหน้าขนาดใหญ่เลยนะครับระบายความร้อน เยี่ยมเลยแหละ กล้องรอบเซ็นเซอร์รอบมาครบครับตัวนี้นะอ่าเดี๋ยวพามาดูด้านข้างนะครับด้านข้างอ่าถัดมา ตัวนี้ก่อนสวยงามดีไซน์เข้ามาสวยนะตัวนี้คิ้วล้อหรือบางคนเรียกโป่งล้อก็ไม่เป็นไรนะ ตัวนี้ของแท้นะ เอ็ม เอ็ม ที เอช จัดมาให้เลยนะครับ เป็นอุปกรณ์ตกแต่งเสริมนะครับสั่งเพิ่มเติมได้นะครับ ล้อลอยสิบแปดนิ้วนะครับยางก็จะเป็นอ่าสองหกห้า หกสิบ สิบแปดนะครับมานุ่มๆหน่อยนะครับตัวนี้วงเล็บต้องบอกว่าตัวนี้มิตซูเน้นนุ่มเงียบนะครับช่วงล่างปรับมาใหม่หมดเลยนะเดี๋ยวผมจะพาไปดู มือเปิด อ่าอันนี้ไฮไลท์เลยครับต้องพามาดูว่า กล้องรอบคัน กระจกดูเหลี่ยมๆนะมีไฟ มุมมองสังเกตตัวนี้ครับ มุมมองของกล้องรอบคันกล้องรอบคันจะมีข้างหน้าข้างหลัง แล้วก็กระจกซ้ายขวานะถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ย กล้องมันจะหน้าทิ่มลงหน่อยนะอันนี้สังเกตมุมมองมันจะ สี่สิบห้าองศาแน่นอนถ้ามันมองสี่สิบห้าองศามุมมองมันจะกว้างเพราะนั้นรอบคันมันมองกว้างมากนะครับ ถอยจอดมองกว้างมากเดี๋ยวพาดูตัว ที่จอข้างในอีกทีนะว่ามันชัดเจนจริงๆผมเสริมตัวนี้ที่ลองขับมาก็คือตัวนี้มุมมองเขาเรียกอะไร จุดอับสายตาด้านด้านซ้าย ถ้าเราขับรถไปในที่แคบๆนะถอยจอดหรือขับรถในที่แคบ กล้องด้านซ้ายกับกล้องรอบคันมันจะติดอัตโนมัตินะติดขึ้นเองเลยนะอันนี้ดีมากครับสำหรับรถคันใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับมันทำให้เราคล่องตัวและขับขี่ง่ายขึ้นนะครับสำหรับผู้หญิงก็สบายเลยนะครับกล้องชัดมากผมยอมรับเลยตัวนี้นะ มือเปิดนะครับ บันไดข้างอันนี้เป็นของเดิมนะบันไดข้างเดิมนะครับโชว์รูมมาอ่า เดิมแต่ตัวนี้ต่างหาก กาบข้างประตูตัวนี้จะดีไซน์รับกับ คิ้วล้อนะครับกาบข้างประตูนะนี้เสริมนะ ตกแต่งเพิ่มเติมได้นะครับ ตัวนี้ เป็นสติกเกอร์ Kevlar นะครับ เสาบีเขาเรียกเสาบีเนาะ มีโลโก้ไททันนะครับอ่า สวยงาม ไฮไลท์อีกอันหนึ่งในในหลายในโซเชียลแล้วกันอ่ะ ฝาถังน้ำมันนี่ อันนี้ตกแต่งเพิ่มนะ มีฝาครอบมาให้นะครับดุดันรับกับนี่เลยรับกับชุดโป่งล้อคิ้วล้อนะ หลายคนถามว่าถังน้ำมันจะใหญ่ไปไหนฝาถังนะใหญ่มากดู ใหญ่เลยเห็นไหมครับยาวอ่ะ มันยาวเพราะฉะนั้นอ่ะต้องเกริ่นก่อนเลยว่า มิตซูบิชิเองเนี่ย เขาผลิตบ้านเราแล้วส่งออกเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเป็นส่งออกบ้านเราเนี่ยขายอยู่แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เขาส่งออกยุโรปอเมริกาออสเตรเลียอเมริกาใต้พวกนี้ แต่ทางยุโรปทางอเมริกาเนี่ย หลักๆเขาใช้ มาตรฐานยูโรหกนะหมายถึงมาตรฐานไอเสียนะเป็นยูโรหกแล้วแต่บ้านเรายูโรสี่นะเพราะฉะนั้นรถที่จะไปขายบ้านเขาได้ต้องผ่านยูโรหกนะครับนี่เลยเป็นที่มาว่าถ้ายูโรหกเนี่ย ยูโรหก ดีเซลอย่างเดียวเนี่ยทำไม่ผ่านนะคุณต้องมีเขาเรียกอะไรหัวเชื้อหัวเชื้อเพิ่มคุณภาพนะมันถึงให้น้ำมันดีเซลเนี่ยลดมลพิษได้ต่ำสุดถึงจะผ่านยูโรหกนะเพราะฉะนั้นนี่ไงมันจะมี ต้องมีฝาถังเติมสองอันนะ เติมสารเพิ่มคุณภาพด้วยเติมดีเซลด้วยนะแต่บ้านเรารองรับ แต่ยังไม่ต้องเพราะเรายังใช้ยูโรสี่นะโอเคอันนี้ผ่านไปได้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 ทราบกันเลยว่าทำไมมันต้องยาวบางคนบอกเฮ้ยแปลงเป็นไฟฟ้าไหมแปลงอะไรเปล่านะครับ เป็นอีกช่องหนึ่งถ้าถ้าตัวส่งออกอะ เติมหัวเชื้อนะครับ ล้อด้านหลังอ่ะลืมไป roll bar roll bar styling bar roll bar เรียก roll bar นะตัวนี้ถ้า styling bar จะมีตัวเยอะยาวๆมา เป็นเหล็กนะแข็งแรงนะครับติดตั้งได้มิตซูบิชิโลโก้มาเลยของแท้นะครับแข็งแรงใช้งานได้จริงนะบรรทุกของได้ครับ อ่าดูดีไซน์ด้านท้ายครับไฟท้ายใหญ่มาก ชัดเจนนะ ไฟท้ายใหญ่มากชัดเจนนะครับเซ็นเซอร์รอบกล้องรอบอันนี้มาตรฐานหมดมาครบเลย นะครับ สังเกตตัวนี้ มาใหม่นะตัวนี้ใหม่ล่าเลย ล็อกฝาท้ายได้แล้วนะ เป็นรุ่นแรกๆในบ้านเราที่ล็อกฝาท้ายได้สังเกตจะมีกุญแจนะก็คือเอากุญแจ กุญแจรถเรานี่แหละ กุญแจรถเรานี่นะเป็นกุญแจแบบนี้นะ ก็พลิกหันหลัง อย่างนี้นะก็มีตัวปลดล็อก ดึงออกมาแล้วก็มาไขล็อกเหมือนเหมือนทั่วไปแหละล็อกปลดล็อกนะ นะครับล็อกปลดล็อกอ่ะ นะครับเพื่ออะไร อ่ะผมเปิดให้ดูก่อน ตัวนี้ โช้คอัพผ่อนแรงซ้ายขวา ซ้ายขวานะเพราะนั้น เราปล่อยได้เลยนะ นะครับอ่ะ ตัวนี้ ตัวล็อกฝาท้ายนี่ไง ป้องกันที่เขาบอกไฟท้ายหายนะเพราะว่าไฟท้ายเดิมค่อนข้าง มีราคาเหมือนกันเอาง่ายๆนะ ป้องกันไฟท้ายหายนะล็อกฝาท้ายแล้วก็ ล็อกไว้อีกทีก็ ถ้าเรามีของที่มีค่าในท้ายกระบะที่มันหนักๆนะมันต้องยกออกทางเนี้ยอ่ะมันก็ป้องกันได้ป้องกันทรัพย์สินในกระบะแล้วก็ฝาท้ายนะหลักๆสองอัน นะโอเค อ่ะเดี๋ยวพาไปดู ภายในนะครับเริ่มจากตรงไหนดีเอ่ยข้างหลัง ข้างหลังไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่นะ
เดี๋ยวค่อยไปเครื่องนะสุดท้ายเนาะ
เปิดขึ้นมาพี่ก็บอกเริ่มจากด้านหลังเนาะ
อ่าโอเคอ่ะไม่เปิดด้วยป่ะ
ปิดก่อนแล้วพี่เปิดมาเริ่มจากด้านหลังสามสองหนึ่งไปเลยพี่
อ่ามาครับมาเริ่มจากด้านหลังนะครับนี่ เดี๋ยวขอลองนั่งจริงให้ดูนะมีที่จับนี้ขึ้นครับเหยียบบันไดนะเหมือนเดิมนะ ขึ้น นั่งสบายนะอ่ะ มุมมองผมชอบตรงด้านหลังนะ มันจะ เว้าเขาเรียกอะไร มันเว้าเป็นแอ่งอะนะนั่งสบาย อ่ะ ปลั๊กไฟสิบสองโวลต์มีให้นะ fast charge ยู เอส บี Type C มีสองอันนะเลือกได้เลยรถรุ่นใหม่จะเป็นให้เลือกสองช่องแล้วนะ ยู เอส บี แล้วก็ Type C นะครับ ไฮไลท์เลยนี่ ไฮไลท์เลยเด่นๆแอร์หลัง เปิดปิดเองนะครับ เปิดปิดเองปรับ speed เองเอออันนี้ดีนะอันนี้ชอบนะตัวเก่ามีนะตัวนี้ก็ยังมีอยู่ แรงด้วยนะหนึ่ง สอง สาม สี่ speed ปรับได้สี่ speed อ่าปรับทิศทางลมได้นะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็นั่งเย็นสบายทั่วคันนะ ที่วางแก้วน้ำมีนะครับ อ๋อ สังเกตนี้ก่อน ไม่เหมือนกันนะเห็นไหมนี่ ข้างหลังเบาะ คนขับมีอันนี้อันเดียวนะอันนี้นี่ ไว้ทำอะไรรู้ป่ะนี่ไงไว้เก็บมือถือ เห็นไหม มัน นี่ได้สองช่องนะสะดวกดีเอออันนี้สะดวกดี อืม นะ อันนี้หลายคนไม่รู้นะว่าทำอะไรนะเนี่ย เนี่ยมีปุ่มๆเนี่ย แขวนถุงกับข้าวนะ ไปเซเว่นเข้าเซเว่นนี่นี่เอาถุงเนี่ยมาแขวนตรงนี้นะ นี่ถุงมาแขวนแล้วก็มือถือไว้นี่ นะประมาณนี้ อ่ะ อันนี้ อ่ะเดี๋ยวพาดูนี่นี่นี่ ไอโซฟิก ไอโซฟิก มีนะสองข้างเลย เบาะเด็ก car seat มาเสียบได้เลยนะล็อกเลย อันนี้เมื่อกี้ผมดึงอยู่นาน ที่เปิด นี่เปิดเบาะหลังนะดึงตรงกลางนะดึงตรงกลางพับมา นี่ หลายคนจะไปดึงผิดดึงนี้เมื่อกี้ดึงผมนี่แหละดึงผิดดึงนี้ดึงไม่ออกนะมันเป็น มันเป็นไว้อะไร ไว้ไว้รัดเชือกอะ เวลาเราพับเบาะเวลาเราพับเบาะแล้วขนของอันนี้มันที่ที่ผูกเชือกอะนะ เนี่ยสองข้างอย่าดึงผิดนะดึงให้ตายก็ดึงไม่ออกมาอยู่ตรงกลาง นะเมื่อกี้เอาตรงๆเมื่อกี้ เสียเสียไปนิดดึงนึงอยู่นานนะ โอเค อ่ะเดี๋ยวพาไปดูออปชันด้านหน้านะครับไป อ่ามา ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวขออนุญาต สตาร์ท แปลกใหม่ สตาร์ทอยู่ตรงกลางแล้วนะ ไม่ได้อยู่ซ้ายขวาตรงนี้แล้วนะอยู่คอนโซลกลางนะปุ่ม start stop นะครับ เหยียบเบรกกดสตาร์ทเหมือนเดิม นี่นะครับ กุญแจ เขาบอกว่ากุญแจให้อยู่ใกล้ปุ่มสตาร์ทนะ โอเค อ่ะ wireless charge มีมาให้นะ วางชาร์จเลย นะครับแต่พอดีติดเคสนะอ่ะเดี๋ยวลองให้ดูอ๋อมันต้องปิดประตูนะมี wireless charge ตัวนี้เป็นขับสองนะตรงนี้ก็เลยไม่มี ไม่มีปุ่มนะอ่ะผมพา ด้านในเลยนะครับ ขึ้นมามี Max Cool ปุ่ม Max Cool กดคุณกด Max Cool รถร้อนๆมาลมความเย็นมาสุดเลยนะเห็นไหมแอร์ลงเป็น low เลย ซ้ายขวาตัวนี้แอร์แยกนะแอร์แยกซ้ายขวานี่กด Max Cool มาเต็มเลยแล้วค่อยมา เนี่ย อันนี้ผมชอบส่วนตัวเพราะขึ้นมามันเย็นทันใจเลยแล้วก็ ค่อยมาเบาเอานะครับมาเบา speed ตัวนี้เอา นะ speed พัดลมซ้ายขวาเอา เออตัวนี้เขาดีไซน์ง่ายดี ถ้าเราขับรถอะเราประมาณนี้มือจับคันเกียร์นะแล้วเรากด ได้เลยเนี่ย auto อากาศหมุนวนพัดลมนะแรง speed นะซ้ายขวานี่ปรับโหมด sync ก็คืออุณหภูมิ sync กันนะ เอ ซี ปิดแอร์มัน ยังไงอะ คือถ้าขายยุโรปอะเขาจะชอบที่มันง่ายๆใช้งานง่ายไม่ต้องถามใครอะคุณมองสัญลักษณ์นิ้วมือคุณกดได้เลยนะประมาณนี้ Start Stop อ่า fast charge เออไม่ใช่ fast charge ตัวนี้เป็น ยู เอส บี มีสองช่องให้เลือกเป็น Type C แล้วก็ ยู เอส บี มีหนึ่ง สองนะเลือกใช้ดู อ่า ตัวไหนดี อ่ะตัวนี้ เซ็นเซอร์ เบรกออโต้มานะครับอ่าปัดน้ำฝนออโต้มีมาให้ครบหมดแล้วนะครับตัวนี้ อ่าผมจะให้ดูตัวนี้ ขอซูมตัวนี้ครับหน้าจอหน่อย กล้องผมบอกว่า กล้องตัวนี้ชัดมากหมายถึงทั้งจอทั้งกล้องนะคุณภาพแบบ ชัดเวอร์สู้แสงเอาง่ายๆผมใช้มาลองขับมาหลายตัวที่เป็นที่มีกล้องรอบอ่ะ เอาจริงๆแล้วใช้งานจริงไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ถ้าเราใช้งานกลางแดดหมายถึงว่ามีแสงจ้าๆเราจะมองจอมันไม่เห็นแต่ตัวเนี้ยผมขับแล้วกลางแดดจ้าๆเลยเราเข้าเกียร์ถอยแล้วตกใจเฮ้ยกล้องโคตรชัดเลย นะกล้องรอบ กล้องรอบกล้องหลังเห็นโคตรชัดเลยแล้วก็ เสริมอีกนิดนึง เซ็นเซอร์เวลาเราถอยไปเนี่ยเฮ้ยเมื่อก่อนมันจะมีเส้นบอกตำแหน่ง ใช่ไหมว่าใกล้กลางไกลอะไรประมาณแต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนใหม่แล้วนะเปลี่ยนเป็นไฟ เขียวแดงเหลืองเฮ้ยเขียวเหลืองแดงเหมือนเหมือนไฟเขียวไฟแดงเลยเขียวปลอดภัยเหลืองระวังแดงหยุดพอแล้วมันก็เซ็นเซอร์มันจะขึ้นด้านหลังนะเปลี่ยนสีตามระยะเลยนะ เออประมาณนั้น ประมาณนั้นเลยนะ อ่ามีเขียวมีเหลืองมีแดงครับ จอชัดโอเค ประมาณนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวอันไหนดีกันเบรกมือยังมีให้นะเกียร์ ยังเป็น พี อาร์ เอ็น ดี แล้วก็ เป็น สปอร์ตได้นะ ออโต้ได้ธรรมดาได้นะ change ขึ้นลง แบบนี้นะครับ โอเค พวงมาลัยคุมเครื่องเสียงได้รับสายวางสายปรับขึ้นลงนะ ปัดน้ำฝนมีออโต้นะ มี rain sensor นะครับปัดน้ำฝนมี rain sensor ส่วนนี้เป็นกล้องบันทึกหน้าหลังนะนี่ของแท้มิตซูบิชินะครับเป็นอุปกรณ์เสริมนะอันนี้หน้าแล้วก็ข้างหลังจะเป็นอันนู้น นะ นู่นสีดำๆตรงกลางนะครับด้านหลังนะ มี rain sensor ปัดน้ำฝนไฟหน้าตัวนี้ออโต้ มีตำแหน่งออโต้ แล้วก็ ยกสูงต่ำออโต้ด้วยนะ เอาง่ายๆเปิดปิดเองยกสูงต่ำเองนะ มาให้ครบหมดรับสายวางสายครบเลย นะครับ ส่วนตัวนี้ นี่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 อ่าประเด็นประเด็นอ่าลองดูตัวนั้น ปุ่มล็อก central lock central lock ล็อกแล้วจมเลยนะเห็นไหมครับล็อกแล้วจมลงไปเลยมันจะทำให้เราคือคือมาตรฐานยุโรปอ่ะเขาจะใช้แบบนี้นะเพื่อเพื่อความปลอดภัยชัดเจนสังเกตง่ายว่าอันไหนล็อกอันไหนไม่ล็อกนะครับรถยุโรปทั้งหมดเลยเบนซ์ บี เอ็ม วอลโว่หลายๆค่ายเลยใช้แบบนี้หมดนะครับก็ สะดวก แล้วก็สังเกตง่ายนะ คือมันไม่ได้มีไว้ให้ดึงล็อกปลดล็อกนะมันใช้ มันใช้ตัวตัวล็อกปลดล็อกที่ตัวนี้นะแล้วก็ตัวนี้มันก็ล็อกเองด้วยถ้าความเร็วสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะล็อกหมดนะครับ โอเคอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวพาไปดู อ่าเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์กันหน่อยอ่ะอันนี้ภายในคร่าวๆตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวพาไปดูเครื่องยนต์อ่ะดับเครื่องก่อนครับ อ่ะพามาดู เครื่องยนต์ อ่ะตัวนี้เปิด เปิดแปลกทั้งนี้ปกติจะตั้งนี้นะนี่จะเฉียงหน่อยนะอ่ะเครื่องยนต์ตัวนี้เป็น บล็อก สองจุดสี่ นะดีเซล สองจุดสี่ นะ clean ดีเซลไมเวกนะแต่เป็นบล็อกใหม่ไอตัวโฉมเก่าเนี่ยมันจะเป็น สี่ ดี สี่ เอ็น สิบห้า นะตัวนี้เป็น สี่ เอ็น สิบหก บล็อกใหม่ทั้งตัวนะไม่ไม่ใช่ตัวเดียวกันเอามาปรับปรุงนะ ใหม่เลยนะ จะตัวนี้มิตซูเขาจะเปิดมาเครื่องบล็อกเดียวแต่ว่ามีสาม step คือสาม สามแรงม้านะสามแรงม้าไว้ง่ายๆก็จะเป็นตัว หนึ่งร้อยห้าสิบแรง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่แรงซึ่งเป็นตัวนี้นะ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่แล้วก็มีสองร้อยสี่ซึ่งจะเปิดตัวปลายปีนะในตัว สี่คูณสี่ แล้วก็ตัวท็อปสุดนะ ก็สำหรับตัวนี้หนึ่งร้อยแปดสิบสี่แรงแรงบิดอยู่สี่ร้อยสามสิบนะหกเกียร์ เครื่องใหม่เกียร์ใหม่นะครับหกเกียร์ อัตราเร่งดี นะครับ เครื่องเงียบอัตราเร่งดีเลยนะครับ เครื่องดูเล็กๆกระทัดรัดนะครับเบา ทำให้เขาเรียกอะไร smooth ดีเวลาขับ หน้ามันไม่แข็งไม่ดื้อเพราะว่าน้ำหนักเครื่องมันค่อนข้างเบานะครับหน้าไม่ดื้ออ่ะประมาณนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวพารีวิวพาขับขี่อีกทีนึงแล้วก็ช่วงล่างนะครับเดี๋ยวพาลองอีกคลิปต่อไปนะครับอ่าวันนี้ก็เดี๋ยวมี ฝากไว้นะครับมิตซู เอ็น เค ซี รัตนาธิเบศนะครับอ่าถ้าอ่าสอบถามเพิ่มเติมก็เบอร์โทรผมเองนะศูนย์แปดหนึ่งนะครับสี่ห้าสี่ สองสี่ศูนย์ศูนย์นะครับเขตมิตซูบิชินะครับ อ่าวันนี้ฝากไว้ก่อนมีข้อสงสัยไงโทรสอบถามกันได้นะครับจะให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมได้เลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สุดยอดพี่โอ้โหผมยังฟังเพลินเลย